คั่วเหนียวใบเขียว สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ยายแมวก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากอีกแล้วนะคะ ในการดูแลต้นพืชต้นไม้นะคะ ให้คั่วเหนียวใบเขียวนะคะบำรุงด้วยอะไร เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ และวัสดุที่เราจะนำมาบำรุงต้นพืชให้พืชของเราใบเขียวคั่วเหนียวนะคะ ก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะนี่ค่ะ เปลือกไข่ค่ะเพื่อนๆ ในเปลือกไข่นะคะ สารอาหารมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมโพแทสเซียมหรือแร่ธาตุต่างๆนะคะ ที่อยู่ในเปลือกไข่นะคะ สามารถทำให้ต้นพืชของเราเจริญเติบโตใบเขียวคั่วเหนียว แล้วก็ไม่เป็นโรคใบเหลืองนะคะ วิธีการเหรอคะที่จะนำเปลือกไข่มาทำนะคะ วิธีการไม่ยากนะคะหลังจากที่เรากินไข่หมดแล้ว เราก็จะนำเปลือกนี่นะคะ ไปล้างน้ำนะคะ เพื่อให้เมือกหรือคราบข้างในเปลือกไข่นะคะ ออกหมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปตากล้างเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เกิดเป็นเชื้อรานะคะ แล้วมดก็จะไม่มานะคะ เห็นไหมคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เราตากซะหนึ่งแดดนะคะ ตากเพื่อให้แห้งฆ่าเชื้อโรคแล้วที่สำคัญนะคะ เวลาที่จะนำตัวเขาไปทำให้ละเอียดนะคะ ง่ายมากนั่นก็คือการตำนะคะสำหรับเปลือกไข่นะคะ เพราะว่าในการที่เราจะนำไปใส่ต้นไม้นะคะ และถ้าเรานำไปใส่โดยชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะทำให้การย่อยสลายยากนะคะ และธาตุก็จะลงไปช้านะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำเปลือกไข่ตัวนี้นะคะ ให้ละเอียดนะคะ ละเอียดให้ได้ลักษณะนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะก็พอแล้วนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากมายนะคะ เอาแค่นี้ก็พอนะคะ ไม่ว่าจะใส่โคกตำหรือใส่ถุง เอาไม้ตีๆตำๆนะคะ ให้เขาละเอียดแค่นั้นก็พอนะคะ วิธีการที่ยายแมวนำมานำเสนอนะคะ ทุกวิธีการจะเป็นวิธีง่ายๆที่เพื่อนๆทุกคนสามารถทำได้นะคะทำได้ไม่ยากนะคะ ไม่เสียเวลามากนะคะ ในการที่จะบำรุงต้นพืชนะคะ พืชพวกนี้นะคะ สามารถได้รับประโยชน์จากเปลือกไข่มากๆนะคะ การบำรุงต้นพืชนะคะ เราสามารถบำรุงได้ทั้งพืชในกระถางแล้วก็พืชที่ลงดินนะคะ หลังจากที่เราได้เปลือกไข่ที่ละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะนำมาใส่นะคะ อย่างพืชในกระถางนี้นะคะ เราก็ใส่ไปเลยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ทุกๆสิบห้าวันนะคะเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆต้องการจะใส่เยอะก็ได้นะคะ ถ้าเรามีเปลือกไข่เยอะนะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชนะคะสำหรับเปลือกไข่ใส่ไปเลยค่ะหลังจากนี้นะคะ เปลือกไข่ก็จะค่อยๆย่อยสลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชในกระถางหรือแม้กระทั่งพืชลงดินก็สามารถใส่ได้ค่ะ ค่ะแม้กระทั่งในกระถางใหญ่ๆแบบนี้นะคะก็ใส่แล้วก็บำรุงเขาได้นะคะถ้าต้นโตหน่อยเราก็ใส่ให้เยอะหน่อยนะคะไม่เป็นอันตรายกับต้นพืชนะคะเห็นไหมคะคั่วเหนียวใบเขียวนะคะพริกของเราก็จะติดทนติดออกเยอะด้วยค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆนะคะเปลือกไข่มีประโยชน์มากมายนะคะคนกินไม่ได้แต่มีประโยชน์กับต้นพืชนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีเปลือกไข่แล้วก็เก็บไว้นะคะเก็บไว้เพื่อบำรุงต้นพืชนะคะค่ะนี่ก็จะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากกับเพื่อนๆนะคะในการบำรุงต้นพืชด้วยเปลือกไข่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าเพื่อนๆนำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งในทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะอย่าลืมลองเอาวิธีนี้ไปบำรุงต้นพืชกันนะคะ